ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน
ขอฝากสินค้าถั่วลายเสือคั่วจากทิศทางไทยค่ะ กรอบหวานมัน น้ำหนัก ห้าร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ได้เลยค่ะ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ทางด้านของก๊วนส้มก็เปิดก่อน เป๋าILaw แซะอุ๊งอิ๊งว่าที่นายกข้อสอบรั่ว พร้อมกับมีการเปิดชัดค่ะ ตำนานทุจริตเอนทรานซ์ตราบาปของรัฐบาลทักษิณ สืบเนื่องค่ะจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการเซอร์ไพรส์โดยการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งหรือว่าแพทองธารชินวัตร บุตรสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ขึ้นมาเป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทย หลังจากนั้นค่ะทางด้านของนักวิชาการด้านการเมืองจำนวนมากต่างมองว่าอุ๊งอิ๊งเหมือนเป็นตัวแทนของนายทักษิณที่กลับมาทำงานให้กับพรรคเพื่อไทย และคาดว่าอาจจะมีการผลักดันให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เพราะเป็นเรื่องปกติค่ะที่ทางด้านของนายทักษิณจะดึงเอาคนใกล้ตัวมาเล่นการเมือง เช่นครั้งที่มีการดันน้องสาวอย่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์สามีของนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ซึ่งก็เป็นน้องสาวของนายทักษิณ ล่าสุดค่ะทางด้านของนายยิ่งชีพอาชานนท์หรือว่าเป๋าILaw ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง ทวิตเตอร์ ส่วนตัว โดยมีเนื้อหาว่า ดังมาจากเหตุการณ์ข้อสอบเอนทรานซ์รั่ว ปีเดียวกันกับที่สอบติดรัฐศาสตร์จุฬาพอดี หายไปสิบกว่าปีคนคิดถึงอุ๊งอิ๊งยังติดภาพเป็นเด็กอยู่ แต่จริงๆผ่านมา สิบเจ็ด ปีแล้ว ตอนนี้น่าจะอายุ สามสิบห้า แล้ว ซึ่งประเด็นดังกล่าวค่ะที่ทางด้านของนายยิ่งชีพพูดนั้น ก็ถือว่าเป็นประเด็นสุดร้อนแรงที่ทุกคนค่ะต่างยังคงจำได้ เมื่อปรากฏข่าวข้อสอบเอนทรานซ์รั่วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นปีที่แพทองธารกำลังเข้าสอบเอนทรานซ์พอดี ซึ่งค่ะก็มีสิ่งที่ผิดสังเกตเป็นอย่างมากหลายๆอย่าง อย่างบางคนค่ะประวัติได้คะแนนน้อย แล้วกลับได้คะแนนพรวดพราดฉลาดข้ามคืน กรณีข้อสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยรั่ว ในยุคของรัฐบาลทักษิณนั้น ถือว่าเป็นรอยด่างค่ะของวงการศึกษาไทยครั้งใหญ่ และก็มีคนจับสังเกตความผิดปกติหลายๆอย่างเช่น อย่างเช่น นายอดิศัย โพธารามิก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการออกมาเคลื่อนไหวอย่างหนักว่าไม่มีข้อสอบรั่ว อีกทั้งยังได้แสดงพฤติกรรมปกป้องผู้เกี่ยวข้องอย่างออกหน้าออกตาชัดเจน ทำให้สังคมค่ะต่างตั้งข้อสงสัย มีการเปิดเผยพฤติกรรมของข้าราชการระดับสูงบางคน ที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการการอุดมศึกษาว่าไม่โปร่งใส มีการเปิดดูข้อสอบหรือนำข้อสอบไปเก็บไว้ในห้องทำงาน จนกระทั่งในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทางด้านของนายสุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานสอบสวนข้อเท็จจริง และมีข้อสรุปในเวลาต่อมาว่าข้อสอบรั่ว อีกทั้งเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายอมรวิทย์ นาครทรรพ คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่นายอดิศัยไม่ยอมเปิดเผยรายงานผลการสอบสวนทั้งหมดแสดงให้เห็นว่ามีเงื่อนงำและมีการปิดบังความจริงต่อสาธารณชน ทั้งนี้ค่ะในขณะที่ทางด้านของสื่อมวลชนเองก็พยายามที่จะมุ่งเป้าไปที่ประเด็นนี้โดยมีการสัมภาษณ์นายทักษิณในวันนั้นทักษิณค่ะก็ได้มีการแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็คับข้องใจ ถึงขนาดกับเคยโพ่งว่าเป็นลูกนายกไม่ใช่ลูกโจรที่ไหนทำไมถึงรังเกียจกันนักจนเรื่องดังกล่าวค่ะก็ยังถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ